โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอโอกาส คณะสงฆ์ทั้งมวล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใน มณฑลพิธีแห่งนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีท่านอาจารย์พระมหาวิมล เป็นต้นเป็นประธาน
อิมานิมะยังภันเต
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ภัตตานิ
ที่ได้มีกุศลศรัทธา
สัปปริวารานิ
ปารภ
ปฏิคันภิกขุสังฆัสสะ
ในการถวาย
โอโณชยามะ
เครื่องสังฆทาน ตลอดถึงภัตตาหาร
สาธุโนภันเต
แด่พระสงฆ์
ภิกขุสังโฆ
องค์สามเณร
อิมานิ
ใน วัดมหรรณพาราม
ภัตตานิ
วรวิหารแห่งนี้
สัปปริวารานิ
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
ที่ทุกท่าน
ทีฆรตัง
ได้ตั้งใจ
หิตายะ
เตรียมใจ
สุขายะ
และก็พร้อมใจ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ที่จะได้บำเพ็ญ ในส่วน ทานามัย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บุญสำเร็จ
ขอน้อมถวาย
ด้วยการให้ทาน
ภัตตาหาร
เบื้องหน้าองค์หลวงพ่อ
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พระร่วงทองคำอันศักดิ์สิทธิ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระพุทธรูปทองคำ
ขอพระภิกษุสงฆ์
มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
โปรดรับ
เป็นประธานในพระวิหารแห่งนี้
ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งนี้ในนามคณะสงฆ์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออนุโมทนากับทุกท่าน
เพื่อประโยชน์
ที่ได้ตั้งใจ
เพื่อความสุข
มาร่วมกันถวายภัตตาหาร
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เช้าเพลเครื่องสังฆทาน
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มารดาบิดา
พระองค์ ทรงตรัสชี้ชัดให้เห็นว่า
ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย
การบำเพ็ญทานนั้น ถือว่าเป็น
เจ้ากรรมนายเวร
การสละในเบื้องต้น
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดังที่ทุกท่าน จะได้บำเพ็ญเพื่อจะได้ให้เป็นบุญที่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
พี่มอส
สำคัญ
และทำการละ
พี่มอส
เพราะบุญเหล่านี้จะได้ส่งเสริม
ล่วงลับไปแล้วด้วย
ไม่จะถ่ายนี่ไง
สนับสนุน ให้เราท่านทั้งหลายอยู่สุขและก็เย็นใจทั้งในโลกนี้และก็ในโลกหน้า
กาล เธอ
ฉายาวะอนุปายนีเปรียบประดุจเงาเฝ้าตามติด ไปเราในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ต้องด้วยวจนะประพันธ์ที่ว่าบุญจะได้เป็นเงาเฝ้าตามติด บุญจะได้เป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญจะได้พิทักษ์บุญจะได้รักษาบุญจะได้นำพาให้พบสุขใส หากชีพลับดับล่วงไปบุญจะส่งให้ทุกท่านสุขสวัสดี นี่อานุภาพแห่งการให้ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ให้ ในเบื้องต้น และที่สำคัญนั้นการให้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของผู้เจริญแล้ว เราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นผู้ที่มีน้ำใจ ดังโบราณที่ว่าน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ กระจกที่ว่าใสๆยังสู้น้ำใจญาติโยมสาธุชนในวันนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านมาแสดงน้ำใจ เพื่อจะได้ให้เห็นว่าเราท่านทั้งหลายมีจิตเป็นกุศล มีใจศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ในนามคณะสงฆ์ ขออนุโมทนาและชื่นชมยินดีในกุศลศรัทธาของเราท่านทั้งหลาย สุดท้ายนี้ในนามคณะสงฆ์ทั้งมวล ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีองค์หลวงพ่อบุญยฤทธิ์พระประธานศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถ มีองค์หลวงพ่อพระร่วงทองคำพระพุทธรูปทองคำอันศักดิ์สิทธิ์พระประธานในพระวิหารแห่งนี้ อำนวยอวยชัยให้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีความสุขหมดทุกข์สิ้นภัย เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปรัตนัตยานุภาเวนะ ขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวีให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธา ทานศีลภาวนายึดเป็นกสารให้ทุกท่านได้ยนต์มรรคผลนิพพานเจริญมั่งเจริญมี เจริญศรีเจริญชนทุกท่านทุกคนเทอญ